อ๋อสวัสดีครับคุณ KerkKrai นะครับอ่า
ครับผม KerkkraiChumwong ช่องเกษตรบัณฑิตครับ
อ่าคุณชุมวงศ์นะฮะวันนี้ศูนย์ไปรษณีย์ทุ่งสงนะครับก็มาเยี่ยมลูกค้าของศูนย์ไปรษณีย์นะครับคุณเกิดไกลก็เป็นอ่าคนหนึ่งนะครับที่ใช้บริการขนส่งไปรษณีย์นะครับขนส่งต้นไม้อ่าขนส่ง
ครับผม
โดรนขนส่งสิ่งของนะครับกับทางไปรษณีย์อ่าวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทาง อ่าศูนย์ไปรษณีย์นะครับได้มาเยี่ยมชม การ เกษตรนะครับในช่อง YouTube
ช่องเกษตรบัณฑิต
ช่องเกษตร
ครับผม
บัณฑิตใช่ไหมครับ
<laughs> ครับผมช่องเกษตรบัณฑิตจาก
นะครับก็นับว่าเป็นประโยชน์มากนะครับก็
ครับผม
ในส่วนของไปรษณีย์นะครับก็ยินดี ให้บริการนะครับในเรื่องการขนส่งขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับ ก็มีบริการนอกสถานที่ด้วยใช่ไหมครับพี่โดยปกติ
ก็จะมีบริการนะครับ
เป็นตู้โรน
มีไปนอกสถานที่บริการลูกค้านะครับที่ให้เกิดความสะดวกนะครับ
ครับ ครับผม ครับ พี่อ่าแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมอภิสันเกศสุริยงนะครับจาก ศูนย์ไปรษณีย์ทุ่งสงนะครับหัวหน้าศูนย์ไปรษณีย์นะครับแล้วก็คุณสันติมณีนะครับ
ครับ
หัวหน้าของทีมขายนะครับก็ได้มา เยี่ยมลูกค้านะครับของ ศูนย์ไปรษณีย์ทุ่งสงนะครับก็ขอขอบคุณ คุณเกริกไกรนะครับ
ครับผม
ในช่อง YouTube เกษตรบัณฑิตนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ไว้วางใจกับ ทางบริษัทไปรษณีย์ไทยขอขอบคุณมากนะครับ
ครับครับผมขอบคุณเช่นกันครับผมเป็นตั้งหลีไว้ที่
ก็มีของเล็กน้อยมามาฝากมาฝากนะ
ครับ
แล้วก็ตัวเองก็ส่ง
อยู่ครับ
เกี่ยวกับอ่า
ครับ
ไอ สินค้าพวกอะไรนะ
ต้นกระท่อมต้นกระท่อมต้นต้นทุเรียน
ต้นไม้ต้นอะไรเงี้ยนะอ่า อ่าโอเควันนี้ทางศูนย์ก็มอบอันนี้ให้สักเล็กน้อย
ทุเรียนแล้วก็กระท่อม อ๋อโอเคครับผม
ผมขอบคุณมากครับที่ใช้บริการไปรษณีย์นะ
ครับ